สวัสดีค่ะ มาเล่นเฟซเล่นรีลส์ไปด้วยกันค่ะ เผื่อได้กระตังกับเขาบ้าง ดีกว่าไถโทรศัพท์ไปวันๆ สตังก็บ่ได้ ถึงจะบ่ได้กระตังก็ยังเล่นคือเก่าแม่นบ่ คลิปนี้จะพาทำข้าวต้มทรงเครื่องค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำให้แหลกนะคะ จากนั้นนำหมูสับนะคะ มาปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกเมื่อสักครู่นี้นะคะ คนๆผสมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ หมักไว้สักพักนะคะ มาเตรียมต้นหอมผักชีซอยค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมน้ำส้มโดยการใช้พริกนะคะ พริกเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เป็นน้ำส้มดอง แล้วก็พริกน้ำปลาค่ะ ใช้พริกกับน้ำปลาแท้นะคะ ตาทิพรสค่ะ ใส่เข้าไป ข้าวต้มที่ต้มรอไว้นะคะ เมื่อเปื่อยได้ที่แล้วบานแล้วนะคะ ก็เติมเกลือลงไปค่ะ จากนั้นก็เติมหมูสับที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่ลงไปนะคะ ให้ข้าวต้มเดือดปุดๆก่อนนะ แล้วใส่หมูลงไปค่ะ ปั้นเป็นก้อนแบบนี้เลย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ นั่นเลย สีสวยขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ข้าวต้มทรงเครื่องหอมๆอร่อยทานยามเช้านะคะ ใครชอบเค็มก็เติมพริกน้ำปลานะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ปรุงด้วยน้ำส้มนะคะ เท่านี้ค่ะ ได้เมนูมื้อเช้าเยี่ยมเลย
สวัสดีค่ะ มะละกอหลังบ้านสุกคาต้น คุณพ่อบ้านเรียกให้ไปเก็บ ต้นมะละกอสูงมาก สูงสุดเอื้อมมือถึง โอ้โอ้เป็นไงล่ะ มือถือหล่นกระแทกดังอย่างเจ็บ หนึ่งมือถือมะละกอ หนึ่งมือถ่ายภาพ ก็จะทุลักทุเลแบบนี้แหละ มะละกอเละแล้วไหมนะ ไม่เละหรอกค่ะ ต้นขารองไว้ ไปใช้ไม้สอยอีกสองลูก สอยสอยสอย ไม่มีวี่แววว่าจะหล่นมาเลย เอ้ย จะได้กินไหมเนี่ย ต้องให้เวลาเขาหน่อย เขาอยู่กันมานาน ไม่อยากแยกจากกันง่ายๆ อุ้ย สอยได้แล้ว อีกลูกอีกลูก เอาสอยสอยให้ถูกลูก ไอ้ลูกสีเหลืองๆตรงนู้นเก็บไว้ก่อนเนาะ สอยยากนักก็เก็บไว้ก่อน อ่ะ สอยไม่เป็นก็ว่าสอยยาก แล้วก็หล่นลงมาอีกลูก ด้วยความทุลักทุเล ดีนะด้านล่างใบต้นขาเยอะ รองมะละกอหล่นพื้น ได้มาแล้ว3ลูก มาปอกทานกันเลยค่ะ มีดอยู่ที่ใครคนนั้นปอก ได้ทานมะละกอหล่นใหม่จากต้น ช่างน่าชื่นใจนัก เนื้อหนาเมล็ดน้อย นี่แหละ เนื้อมะละกอที่เราต้องการ ขอกินแล้วนะ ไม่เกรงใจใครละ นู่นคนที่กินก่อน เพราะบ้านอีฉันหวานไหมคะ อีฉันสอยเองค่ะ ความหวานมันจะขึ้นอยู่กับคนสอย คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย